เออ มื้อนี้บ่ได้ไปกินเหล้าทางใดบ่พ่อใหญ่ลอย ฮะ
หมดเงินละติ
เบ้ย หมดเงินละติเพิ่นว่า โอ้ย ไปเฮ็ดจั่งใดจั่งให้หมดเงินไวแท้ ฮะ ไปเฮ็ดจั่งใดหมดเงินไวแท้ กินหมดบ่
กินเหล้าหมดจนมาบ่ได้
เบ้ย เฒ่าลอยขี้คุย กินเหล้าหมดจนมาบ่ได้ เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย กินได้กินดีเนาะปีใหม่นี่เนาะ กินคักกินแน่ กินหมดตั้งเป็นพันเลยเนาะ พ่อใหญ่ลอยนี่ เอ้ย กินได้กินดีคัก กินบ่หลีตนชาติเจ้าของเลย ล้มหัวสักหัวขวำ เขาว่าเป็นแผลบ่อนใดล่ะ เอ้ย เป็นแผลในดัง ดังกะตึงอยู่นั่น เห็นบ่ เลือดกะเลือดเว้ย ซั่นตั๊ว กินบ่มีสติสตังค์ ผู้ใดบอกเจ้าให้กินเหล้าแล้วบ่มีสติ สิกินให้มันเป็นอิหยังขึ้นมาเหล้าน่ะ ฮะ ป๊าดทิโธ่ ห้ามก็บ่ฟัง ห้ามนี่เพิ่นก็เก่งคักได้ ห้ามเพิ่นนี่ มาก็คลานมาสี่ขาส่ำหมานี่ แถมบ่หนำซ้ำเกือกขี้ตมมาปานหมองปานควายถืกขี้ตม เฮ้ย คือคักเนาะ เซา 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 อย่าเฮียนอย่าหัดต่อไป จำ จำ จื่อใส่สมองไว้บ่บาดนี้ จื่อใส่สมองไว้เลย มันเป็นจั่งใดมันจั่งจำบ่ได้คักแท้ คนบักอย่างจำแม่น คนบักอย่างเก่ง คือจั่งเฮ็ดแบบนี้ พ่อใหญ่ลอย ฮะ เย้ สิจื่อสิหลาบบ่บาดนี้ ฮะ จื่อบ่ เข็ดบ่ ฮะ
บ่เข็ด
ฮะ
บ่เข็ด
บ่เข็ด บ่เข็ดสิกินอีก อยากตายบ่ ฮะ
ปีใหม่ค่อยกินใหม่
ยังคักยังแน่แท้เนาะ บ่เข็ดบ่หลาบ บ่จื่อบ่จำอีก ยังว่าอีก เย้ อย่าเฮ็ดจั่งซี้ต่อไป อย่าเฮ็ดจั่งซี้ต่อไป ให้ฮู้จักฮู้สมฮู้สาแหน่ ให้ฮู้จักอดออมแหน่ อย่าสิอยากกินหลาย มันบ่ดีดอก กินเหล้าน่ะมันเมา เมามันก็เสียคนแหละเนาะ เว้าหยังก็บ่เป็นเว้าตั๊ว คนเมามันสิคือคนบ่เมาบ่ เอ้ย จำไว้ จำไว้ อย่าไปหาอยากเมามัน อยู่เฮือนเจ้าของนอนเฝ้าเฮือนอยู่เป็นหยัง สิไปไส นอนเฝ้าเฮือนเฝ้าซานให้ลูกให้เต้า ลูกเต้าเขาไปเฮ็ดงานเฮ็ดการก็เฝ้าเฮือนตั๊ว เล่นแบบ ลูกเมียลงจากเฮือนก็แม่นสักไม้กันเท้าหนีไปหากินเหล้าอยู่ร้านค้า เอ้ย ขี้คุยขี้โม้แท้ๆ เลย กินเป็นแท้ๆ เฒ่าลอยนี่ เอ้ย เฒ่าลอยขี้โม้เด้อค่ะเด้อ เฒ่าลอย กินแต่เหล้าหมดเงินหลายร้อยอยู่หว่างปีใหม่นี่ ลูกเต้าให้ 400 500 ก็กินหมด ลูกหลานให้ 100 หนึ่ง 200 ก็กินหมด โอ้โห กินอย่างดีเลย เพิ่นกินเหล้ากินเบียร์ เมาก็บ่ว่าเจ้าของเมาซ้ำนะ เมาก็ว่าเจ้าของมาเองเฮือนได้ มาฮอดเฮือนเองเพิ่นว่า เพิ่นว่า มาฮอดเฮือนเองเพิ่น เอ้ย ที่ไหนได้ เมามาเขาพามาส่งซุมื้อซุมื้อ เพิ่นยังคุยว่าเพิ่นมาเองได้ อย่าเด้อ บัดหลังอย่าไปหาเมาเด้อ เฒ่าลอยเอ้ย มื้อนี้ลูกชายสองกลับมา ลูกชายคนที่สองกลับมาเฮือน มาปีใหม่เขาว่า พาหลานมาไหว้ตา พาหลานมาไหว้ปู่เขา เขาได้ซื้อผลหมากรากไม้มาให้อย่างดีเลย ก็ได้กินไปติ มื้อนี้เฝ้าเฮือน ต่อไปบ่ต้องไปละ กินแล้วล่ะ ปีมงปีใหม่อิหยังก็ได้ กินบ่เห็นได้ประโยชน์ประเยาอิหยังดอก อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ย่ามาภูผานี่เด้อจ้าเด้อ บ่ได้ลงคลิปมา 2 มื้อแล้วค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์เสีย <laughs> โทรศัพท์มีแต่ไวรัสเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีจ้า